ครับผมสวัสดีครับ ครับก็อยู่กับบ่าวพลคนสกลเช่นเคยครับ ก็พามาดูนะครับไอ้หลงนะครับกำลังปูพื้นนะครับ ปูพื้นกำลังเชื่อมนะครับ เสียงก็ค่อนข้างดังนะครับ ยังไงคือทั้งเอาค้อนฟาดทั้งเอาไปโค้กด ปูพื้นใกล้จะเสร็จแล้วนะครับอันนี้นะครับ อีกไม่นานเกินรอครับ
เมียรถมันบ่อยู่ได้กับบ่ แต้มไว้แล้วบ่ฮะเนาะ
อีกคันนะครับมาดูอีกคันครับ
ยังโต
ต่อหางเรียบร้อยนะครับ พร้อมขึ้นรถเกี่ยวนะครับ แมคโครนะครับพร้อมขึ้นด้วยนะครับ
ครับ ทำมีดครับวันนี้
ทำมีดนะครับ
ครับ
เอาไว้
ครับ
หั่นเนื้อ
เอา ไม่เอาไว้ให้เมียฟันหัวครับเวลาไปเที่ยว เดี๋ยวเมียจะหามีดไม่เจอครับ
นะครับไปหามีดไม่เจอทำให้นะครับ
ครับ
มันดูทำอะไรนะครับ
ว่าแล้วก็พี่แม่นปันสิ
เป่าลมคือไหลลุยดีค่ะ
กำลังจะดูดน้ำมันใส่
ฟิล์ม
ทำความสะอาด
ฟิล์มมัน บ่มี
เออ
มันมีฟิล์ม
ครับจะเอาเนี่ย เอาปั๊มลมใช่ไหม
โอ้ เดี๋ยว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 ต้องเอานี้กลับก่อนเดี๋ยวเพิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้กลับลงไปก่อน
ง่ายดี
เอาน้ำมันขีดเดียวนะ
ดูนะครับกำลังเข้ายานะครับ
เข้ายา
กำลังเข้ายารถ
สุดระบาด
จะพามาดูด้านล่างนะครับ เชื่อมแผ่นเหล็กไว้แล้วนะครับ
มันเชื่อมน้ำบอก
นี่ไปแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ
เอานี้เชื่อมน้ำบอก เฮ้ยจ้าง จ้างและนำใส่เชื่ออยู่บ่ล่ะ
ดูนะครับ
เลือดน้ำปลม
ดูการทำความสะอาดนะครับ ทำยังไงให้มันสนุกนะครับ
โอ้ย
ไม่
มา
เอ๊ะ
เดี๋ยว
ไม่ครับ
ห่างหมูไม่มากัน
ครับทำความสะอาดให้แบบสนุกสนุกนะครับ
หมดแล้วเนาะ
อ่า มันแย่งแย่งได้หน่อยเหรียญได้ไหมเขา
เฮ้ยจะหัวเดียว
แม่นั่น แม่ โอ้ยดูอันขาวๆมันนี่เลยสุดยอดเลยครับ โอ้ยหวาน
คอนโดเล่นของร้อนนะครับ
โอ้ควัน
ไม่สี ดูรถเกียวนะครับ พร้อมโรงงานด้วยเหมือนกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับก็คงจะขอ จบคลิปนะครับอัปเดตนะครับการ ทำรถเทเลอร์นะครับ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ